สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณกำลังอยู่กับ The PANNAVIT และนี่คือ The History ครับ เรายังอยู่กับตำนานอาหารโลกครับ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ ก็ไม่เกิน สอง อาทิตย์นี้จบแน่นอนครับ ตอนนี้ครับเราจะพูดถึงอาหารประเภทจานปลา พูดง่ายอาหารจากท้องทะเลครับ มันมีเรื่องราวนะครับ อาหารจานนี้แล้วก็เป็นที่โปรดปรานของใครหลาย ๆ คน ซึ่งเราจะมาดูสิครับว่าจานปลาที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นที่รู้จักมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Lobster Thermidor ครับ เป็นอาหารจานแรกที่เราจะพูดถึงตอนนี้ทำจากเนื้อ lobster ครับ ผสมกับไข่แดงกับบรันดีเสิร์ฟในเปลือกกุ้งมัก แล้วก็มักมีชีสโปะข้างหน้านะฮะ อาหารจานนี้เป็นอาหารราคาแพงครับ ผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็เลยเป็นคนรวยหรือคนชั้นสูง และคุณอาจจะประหลาดใจนะครับว่าอาหารจานนี้เกิดขึ้นในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสครับ ซึ่งเป็นยุคที่คนรวยและคนชั้นสูงถูกจัดการและโจมตีอย่างหนักเข้ามามากด้วย การปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เกิดขึ้นจากความรู้สึกไม่พอใจอย่างแรงกล้าในหมู่ชนชั้นแรงงาน ที่ได้รับแรงหนุนจากภาวะอดอยากทั่วหัวระแหงและเศรษฐกิจที่เกือบล้มละลายหลังสงคราม มหาวินาศหลายต่อหลายครั้งครับผู้สนับสนุนการปฏิวัติมองว่าชนชั้นปกครองของฝรั่งเศสมีอำนาจเบ็ดเสร็จและครอบครองความมั่งคั่งมานานเกินไปแล้ว จึงตัดสินใจที่จะริเริ่มระบอบใหม่ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง รวมถึงแม้กระทั่งวิธีวัดขนาดครับ มีวิธีการวัดที่เรียบง่ายกว่าเดิมและเป็นมาตรฐานโดยใช้ทุกอย่างคูณด้วยสิบ ด้วยเหตุนี้ระบบเมตริกนะครับจึงถือกำเนิดขึ้นแล้วก็ใช้ในฝรั่งเศสเป็นประเทศแรกก่อนจะแพร่หลายไปทั่วโลก แล้วก็เปลี่ยนการกำหนดปฏิทินครับ จากเดิมกำหนดวันแล้วกำหนดแบบปฏิทินในของราชวงศ์ก็ยกเลิกไปทิ้งเลยครับ โดยกำหนดให้แต่ละวันเป็น สิบ ชั่วโมง แต่ละชั่วโมงมี หนึ่งร้อย นาที และแต่ละเดือนมี สาม สัปดาห์ครับ และแต่ละสัปดาห์มี สิบ วัน ส่วนชื่อเดือนเก่าตามปฏิทินเดิมเช่น กรกฎาคม สิงหาคม ซึ่งเดือนพวกนี้ตั้งชื่อตามชื่อจักรพรรดิหรือชื่อกษัตริย์ในยุคโรมันเนี่ยนะฮะ ก็ถูกแทนที่ด้วยสิ่งที่สื่อด้วยอากาศในธรรมชาติครับ เช่น เดือน Pluviôse ซึ่งแปลว่าฝนชุก Ventose ซึ่งแปลว่าหมอกจัด รวมถึง Florean ซึ่งแปลว่าดอกไม้บานเป็นต้น Thermidor ครับเองก็เป็นชื่อเดือนซึ่งมาจากภาษากรีกที่ว่า thermos แปลว่าร้อนครับ จึงเป็นเดือนในฤดูร้อนตามชื่อ และหากนับปฏิทินเดิม เดือนนี้ก็จะชนช่วง ยี่สิบ กรกฎาคมจนถึง สิบแปด สิงหาคมครับ แต่ปัญหาแต่เกิดปัญหาที่ว่าแนวคิดนี้ไม่ใช้ไม่ได้จริงๆในทางปฏิบัติครับ อุดมคติของสาธารณรัฐที่ก่อตั้งใหม่เนี่ยคือเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพ เป็นความรูปสวยหมูแต่ค่อนข้างไร้ความหมายครับ หลังจากการประหารชีวิตกษัตริย์ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ก็เกิดการจลาจลเพราะภาวะขาดแคลนอาหารและความวุ่นวายทางการเมืองครับ ผู้สนับสนุนระบอบสาธารณรัฐก่อร่างสร้างยุคแห่งความน่าสะพรึงกลัวขึ้นมาครับนำโดยมักซิมิยงโรเบสเปียร์ครับมีแรงผลักดันเบื้องหลังเรื่องนี้เขาเชื่อว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ความรุนแรงครับเพื่อให้ฝรั่งเศสเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อไปได้ โดยหาตัวคนที่เขาเรียกว่าผู้ทรยศครับ ฝรั่งเศสยุคปฏิวัติจึงกลายเป็นประเทศเผด็จการซึ่งตั้งอยู่บนความหวาดระแวงอย่างรวดเร็ว ใครก็ตามที่ล้ำเส้นหรือไม่เห็นด้วยกับผู้นำที่ไม่อยู่ที่ไม่อยู่ในร่องรอยมากขึ้นเรื่อยๆก็จะถูกประหารครับในวันที่ เก้า เดือนเทอร์มิดอร์ครับซึ่งเป็นปีที่สองก็คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยสภาสมาชิกสภาแห่งชาติของรัฐบาลสหรัฐไม่เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนี้พวกเขาตัดสินใจจับโรแบสปีแอร์ประหารชีวิตโดยไม่มีการไต่สวนเหตุการณ์ครั้งนี้เรียกว่าการรัฐประหารเทอร์มิดอร์ครับ ส่งผลให้เทอร์มิดอร์ใช้สื่อถึงช่วงเวลาฝุ่นจางหลังการปฏิวัติที่ใดๆก็ตามอำนาจหลุดจากมือผู้นำปฏิวัติคนเดิมกลุ่มหัวรุนแรงที่ถูกระบบที่อนุรักษ์นิยมมากกว่าก็เข้ามาแทนที่บางครั้งก็ใช้ความหมายว่าสมดุลการเมืองถูกเหวี่ยงกลับเข้าไปสู่ตำแหน่งเดิมก่อนการปฏิวัติครับ แล้วเทอร์มิดอร์กลายมาเป็นชื่ออาหารได้อย่างไรทฤษฎีหนึ่งบอกว่า พ่อค้าฝรั่งเศสคิดค้น lobster เทอร์มิดอร์เพื่อให้เกียรติแก่นโปเลียนโบนาปาร์ตครับคุณอาจจะ มองว่านี่คือต้นแบบสมบูรณ์แบบนะฮะนโปเลียนปกครองฝรั่งเศสแบบกษัตริย์ ก่อนจะสถาปนาตนเองกลายเป็นจักรพรรดิในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ว่ากันว่าพ่อครัวของเขาเสนอชื่อ lobster นโปเลียนครับแต่ว่าชายร่างเล็กผู้นี้เสนอว่าอาหารจานนี้ควรเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติเดือนเทอร์มิดอร์มากกว่าอย่างไรก็ตามครับอาหารจานนี้ไม่ปรากฏสูตรแบบลายลักษณ์อักษรครับจนถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จึงเป็นเรื่องน่าสงสัยครับว่าทำไมต้องรอถึงหนึ่งร้อยปีเต็มครับกว่าจะมีผู้บันทึกสูตรอาหารนี้ทั้งยังไม่น่าเป็นไปได้เลยครับว่าคนที่หลงตัวเองและมีอัตราแรงกล้าอย่างนโปเลียนจะปฏิเสธเมื่อมีผู้เอาชื่อตนเองไปชั่งเป็นไปตั้งเป็นชื่ออาหารและยิ่งไม่น่าไปเป็นไปได้ใหญ่เลยครับเมื่อเขาแนะนำให้ตั้งชื่อตามเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ทึ่งผ่านไปไม่นานและเป็นยุคจุดจบของเผด็จการบ้าอำนาจอย่างโรแบสปีแอร์ เรื่องที่จะเป็นไปได้มากกว่าครับก็คืออาหารจานนี้เริ่มต้นในคาเฟ่เดอปาครีครับเพื่อฉลองละครเวทีเรื่องใหม่ซึ่งเกิดแสดงในคืนแรกโดยนักแสดงที่ชื่อว่าวิโตริยงซาดูครับที่โรงละครโกเมดีฟรอแชงในเดือนมกราคม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ก่อนหน้านั้นไม่ก่อนหน้านั้นไม่กี่ปีนะฮะซาดูมีชื่อเสียงจากการแสดงละครเวทีชื่อลาโตสกาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นที่มาของโอเปร่าชื่อดังของปูชิของ ปูชินีครับพ่อครัวแห่งคาเฟ่เดอปาครีชื่อว่าโตนีจีโรสคิดค้นอาหารที่ปรุงจาก lobster เพื่อเป็นเกียรติแด่ซาดูและตั้งชื่ออาหารตามชื่อละครเวทีเรื่องนี้ของเขาคือเทอร์มิดอร์ครับซึ่งก็เป็นละครที่เกี่ยวกับจุดจบของโรเบสปีแอร์และความยากลำบากในการยึดมั่นตามอุดมการณ์ปฏิวัติเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริงน่าเสียดายที่ละครเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวเช่นเดียวกับชื่อเดือนอันเป็นที่มาของมันนะครับและถ้าไม่ได้อาหาร lobster อบอบชีสของโทนี่จิโร่ไม่แน่นะครับผู้คนอาจจะลืมเลือนเรื่องนี้ไปแล้วก็ได้ ปลาต้มราดซอสมายองเนสครับหรือเพสซี่โบโตกอมโมสอิเลนีเป็นหนึ่งในอาหารจานหลักของเวนิสครับแม้ว่าชื่อมันจะไม่ชวนให้คิดแบบนั้นก็ตามแต่จะว่าไปครับชาวเวนิสก็ขึ้นชื่อเรื่องไหวพริบนะครับและความสามารถในการซ่อนสมบัติจากสายตาคนที่สอดรู้สอดเห็นอย่าลืมว่าพวกเขาคือผู้คิดค้นระบบบัญชีคู่นะครับชื่ออาหารจานนี้ดูเหมือนไม่เฉพาะเจาะจงครับแต่ความจริงแล้วปลาที่ใช้ในอาหารจานนี้จะต้องเป็นปลาที่ชื่อว่าจอห์นดอรี่ครับมันเป็นปลาที่ มันคือปลาที่กินได้ที่ผู้คนยกย่องกันมากที่สุดชนิดหนึ่ง ตั้งแต่ยุคโบราณเลยครับจอห์นดอรี่เป็นปลาศักดิ์สิทธิ์ของราชาทวนเทพครับซึ่งนำไปตั้งชื่อสายพันธุ์ของมันว่าซูสฟาเบอร์ แต่ว่าพอเมื่อศาสนาคริสต์แผ่อำนาจเข้ามาครับ ปลาชนิดนี้ก็เปลี่ยนครับจากปลาของเทพซุสกลายมาเป็นปลาของนักบุญเปโตรครับผู้นำเหล่าอัครสาวกของพระเยซู มีเรื่องเล่านะครับว่า พระเยซูให้นักบุญเปโตรเนี่ยจับปลาสีเหลืองผอมหน้าตาประหลาดแล้วก็หยิบเหรียญออกจากปากของมันจ่ายให้ผู้เก็บภาษี นิ้วของเขาเนี่ยทำให้เกิดจุดดำเด่นชัดที่ลบไม่ออกบนลำปลาบนลำตัวของปลาทั้งสองด้าน ปัจจุบันนะครับพระสันตะปาปาถือว่าเป็นผู้สืบทอดโดยตรงจากนักบุญเปโตรและเขาจะสวมแหวนชาวประมงครับหรือ Fisherman Ring ซึ่งเป็นแหวนตราประทับรูปนักบุญเปโตรแหวนดังกล่าวนะครับมีไว้ในการปิดผนึกเอกสารต่างๆเพื่อเป็นเกียรติแก่ใจผู้ชายซึ่งจับปลาจอห์นดอรี่ได้ในทะเลกาลิลี ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเริ่มเป็นเรื่องขัดแย้งครับเพราะว่าปลาจอห์นดอรี่เป็นปลาน้ำเค็มแต่มันดันถูกจับได้ในทะเลสาบกาลิลีซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดครับซึ่งมันคงไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรื่องเล่าดีๆเสียอรรถรสนะครับถ้าเกิดมีคนรู้เรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งในความรู้สึกของนักเขียนศาสนายุคแรกๆนะครับก็คงจะแบบ เอาดีไม่ว่าหรือดีไม่ว่าแต่พอเขียนเขียนไปทุกคนก็ลืมไปครับว่าปลาชนิดนี้มันคือปลาจอห์นดอรี่ซึ่งเป็นปลาน้ำเค็ม ในฝรั่งเศสนะครับเรียกปลาชนิดว่าแซงเปียร์ครับซึ่งก็คือเซนต์ปีเตอร์นั่นแหละในสเปนเรียกว่าเปเดซานเปโตรก็คือปลาของเซนต์เปโตรส่วนอังกฤษแล้วก็บรรดาอดีตอาณานิคมเรียกชื่อนี้ว่าจอห์นดอรี่ครับซึ่งแผลงมาจากชื่อฝรั่งเศสว่าโจโดเรแปลว่าเหลืองทองซึ่งเป็นชื่อที่ชาวประมงแคนาดาเชื้อสายฝรั่งเศสเรียกปลาชนิดนี้ตามสีเกล็ดของมันนั่นเองครับ แฮริ่งนะครับเป็นอาหารหลักของยุโรปมาตั้งแต่ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลแล้วครับเราพบบันทึกการใช้ศัพท์แฮริ่งครั้งแรกเมื่อศตวรรษที่ แปด ในความหมายว่ากองทัพครับเพราะปลาชนิดนี้ไปไหนมาไหนเป็นฝูงใหญ่ครับเจนกริสันเขียนไว้ในหนังสือ The Fish Book ซึ่งตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เกี่ยวกับปลาแฮริ่งฝูงหนึ่งครับซึ่งวัดได้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ว่ามีขนาดครอบคลุมพื้นที่จาก Marble Arch ไปจนถึงท่าเรือลอนดอนเลยแล้วก็ลากขึ้นไปถึงสถานียูตันซึ่งทิศทางหนึ่งก็น่าเสียดายนะครับที่การจับปลามากเกินไปทำให้ลดขนาดและลดจำนวนของปลาชนิดนี้เหลือจากกองทัพขนาดใหญ่เป็นเพียงแค่กองโจรระดับเล็กเท่านั้นครับ แต่ว่าตำนานของพวกมันยังคงอยู่ในสูตรอาหารยุโรปหลายจานที่ปรุงด้วยปลาแฮริ่งและการเก็บปลาแฮริ่งเพื่อให้กินตลอดกินได้ตลอดปีก็เป็นเรื่องสำคัญครับและนอกเหนือจากวิธีการเก็บด้วยรมควันวิธีหนึ่งซึ่งเป็นที่ยอดนิยมและกลายเป็นอาหารยอดนิยมก็คือแฮริ่งดองนั่นเองครับ อาหารที่ปรุงจากแฮริ่งดองในปัจจุบันที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ โรม็อบครับซึ่งชื่อนี้มันมาจากภาษาเยอรมันว่าโรเลนที่แปลว่าม้วนและม็อบซึ่งแปลว่าสุนัขพันปักซึ่งหากมองข้างๆแล้วโรม็อบก็มีใบหน้าคล้ายๆใบหน้ายู่ๆของไอ้เจ้าสุนัขพันธุ์นี้อยู่พอสมควรนะฮะ อาหารจานนี้ครับทำโดยการนำเนื้อปลาแฮริ่งมาพันแตงดองแล้วก็จิ้มไม้จิ้มฟันอันเล็กๆเสียบเพื่อความสวยงามถือเป็นอาหารจานเด็ดของเบอร์ลินนะครับแล้วก็เป็นอาหารปลาดิบนี่แหละ ซึ่งแม้ว่าผู้กินโรม็อบจะกินได้ตลอดทั้งวันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอาหารจานนี้มักจะเสิร์ฟเป็นอาหารแก้เมาค้างมากกว่าครับตำรับเยอรมันเรียกว่า Katerfrühstück ครับซึ่งแปลตรงตัวว่าอาหารเช้าของแมวและถ้าจบเจาะจงไปอีกครับก็ต้องบอกว่าแมวตัวผู้ด้วยเพราะว่าอาหารชนิดนี้เป็นอาหารตำรับสำหรับเพศชายเท่านั้นครับปลาดองดูไม่น่าอร่อยสำหรับบุคคลที่รู้สึกว่าศีรษะและท้องอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเปราะบางนะครับแต่ในเมื่ออาหารว่างชนิดนี้เสิร์ฟในผับเยอรมันมันจึงเป็นเหมือนกับกับแกล้มที่คู่กับเครื่องดื่มแก้วแรกของวันครับเรียกได้ว่าเป็นอาหารเช้าของแมวที่กินกับแกล้มขนสุนัขนั่นเองสำนวนก็คือกินถอนอาการเมาค้างครับจังซี่มันต้องถอนเนี่ยนะฮะ ในศตวรรษที่สิบเก้าครับเนื้อปลาแฮริ่งดองแบบเดียวกันกับที่ไม่มีแตงดองเนี่ยนะฮะถือเป็นอาหารดังระดับโลกเลยครับเพราะว่ามันมีการตั้งชื่อตามวีรบุรุษชาวปรัสเซียคนหนึ่งครับผู้เปลี่ยนโฉมหน้าของประวัติศาสตร์ยุโรปไปตลอดกาลก็คือออตโต เอ็ดดูอาร์ด เลโอโปล ฟอน บิสมาร์คครับ บิสมาร์คเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ครับซึ่งเป็นปีที่เกิดยุทธยุทธภูมิวอเตอร์ลูที่สยบนโปเลียนนั่นแหละเขาเติบโตในยุโรปในยุคปั่นป่วนครับเพราะสงครามนโปเลียนเยอรมนีตอนนั้นเป็นแค่กลุ่มรัฐกระจัดกระจายที่ทะเลาะเบาะแว้งกันและบิสมาร์กเองก็เป็นผู้จงรักภักดีต่อราชวงศ์และพูดจาเปิดเผยแบบตรงๆนะฮะอีกทั้งเขาเป็นนักพูดโดยกำเนิดครับเขาเลยเป็นนักการเมืองและได้รับเลือกตั้งเข้าสู่สภาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เป้าหมายหลักของเขาคือทำให้ปรัสเซียบ้านเกิดของเขามั่นคงครับและเมื่อเกิดการปฏิวัติในปีต่อมาปี หนึ่งแปดสี่แปด เป็นปีแห่งการปฏิวัติและการวุ่นความวุ่นวายทั่วทั้งยุโรปเลยนะฮะเขาพยายามตั้งกองทัพชาวนามาจากผืนดินผืนใหญ่จากตระกูลเพื่อยกไปสนับสนุนกษัตริย์ที่เบอร์ลินครับ หลังสงครามไครเมียกลางทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ปรัสเซียถูกประเทศอื่นๆที่เข้าร่วมสงครามกีดกันครับบิสมาร์กก็ตัดสินใจว่าต้องรวมชาติเยอรมนีให้เป็นปึกแผ่นเพื่อที่จะไม่ถูกเมินอีกต่อไปครับ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ครับบิสมาร์กซึ่งได้เป็นนายกรัฐมนตรีของปรัสเซียได้แสดงปาฐกถาต่อสภาผู้แทนราษฎรและตบท้ายด้วยข้อความอันโด่งดังว่าปัญหายิ่งใหญ่ของยุคสมัยอาจแก้ได้ด้วยปาฐกถาและการติดใจตัดสินใจด้วยเสียงข้างมากแต่แท้จริงแล้วมันต้องแก้ไขด้วยเหล็กและเลือดครับคำกล่าวนี้พลิกสถานการณ์ครับภายในห้าปีรัฐเยอรมันตอนเหนือรวมกันภายใต้การนำของพระเจ้าวิลเฮล์มครับซึ่งผู้เป็นผู้ดำรงตำแหน่งผู้นำเรียกว่าประธานาธิบดีแห่งสหภาพเยอรมันโดยมีบิสมาร์กเป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นครับเขาก็ใช้ตำแหน่งรวมรัฐที่เหลือและกัจัดตั้งเป็นจักรวรรดิเยอรมันในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จนได้สมญานามว่านายกเหล็กนั่นเองบิสมาร์กสวมบทบาทนี้จนกระทั่งลาออกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับตอนอายุ เจ็ดสิบห้า หลังจากที่ไปขัดแย้งกับ จักรพรรดิวิลเฮมที่สองเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศแม้ว่าในช่วงที่เขาเกษียณแล้วครับเขาก็ยังคงเตือนวิลเฮมที่สองว่าถ้ายังทำตัวอย่างนี้นะสักวันหนึ่งสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นจากเรื่องโง่ๆที่ท่านจะทำในบอลข่านนี่แหละและเขาก็เตือนว่าหายนะเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนครับซึ่งตอนนั้นไม่มีใครเชื่อครับจนกระทั่งเขาเสียชีวิตและยี่สิบปีถัดมาหลังจากเขาเสียชีวิตสงครามโลกครั้งหนึ่งก็เกิดขึ้นแม่นยำราวตาเห็นเลยครับบิสมาร์กเนี่ยยังสามารถทำนายเหตุสาเหตุได้อย่างถูกต้องซะด้วยครับว่าทั้งหมดจะเริ่มที่บอลข่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งฆ่าชีวิตคนไปสิบห้าล้านคนครับและเริ่มต้นด้วยการขัดแย้งที่มันไม่ได้สลักสำคัญอะไรเลยในบอลข่านซึ่งเป็นสิ่งที่บิสมาร์กได้ทำนายเอาไว้แล้วครับ ตลอดชีวิตครับบอลข่านได้รับบิสมาร์กเนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นนักการทูตผู้เก่งกาจครับและเขาจะใช้กำลังทหารเป็นทางออกสุดท้ายเท่านั้นดังที่เขากล่าวเลยว่าใครก็ตามที่เคยมองดวงตาเลื่อนลอยของทหารที่ใกล้ตายในสนามรบจะต้องคิดหนักหากคิดจะเปิดสงครามชาวเยอรมันชื่นชอบอารมณ์ขันหน้าตายของบิสมาร์คครับและมีแล้วก็บันทึกคำคมของเขาไว้มากมายการอย่างเช่นการเมืองคือศิลปะของความเป็นไปได้กฎหมายก็เหมือนไส้กรอกอย่าเห็นตอนทำจะดีกว่าเพราะฉะนั้นไส้กรอกตอนทำมันไม่ค่อยสวยครับแต่กฎหมายก็เหมือนไส้กรอกฮะอย่าเห็นตอนทำเลยเห็นตอนมันเสร็จแล้วดีกว่าและพวกเขาก็วางแผนให้ตัวเองถูกเพื่อนบ้านถูกผู้อ่อนแอเข้าประกบสองด้านครับเพื่อที่จะทำการ รวบกินตอนสุดท้ายนั่นเองในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ครับโยฮันชวีมันเปิดโรงงานแปรรูปปลาแห่งแรกบนทะเลบอลติกในเยอรมนีและเขาก็ส่งปลาดองหนึ่งถังเป็นของขวัญวันเกิดให้กับบิสมาร์ก ปรากฏว่าบิสมาร์กเขียนจดหมายเข้าไปขอบคุณครับเพราะว่าบิสมาร์กชอบอาหารจานนี้มาก เมื่อบิสมาร์กรวมชาติเยอรมนีได้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับชวีมันส่งของขวัญไปอีกหนึ่งถังครับคราวนี้ส่งไปพร้อมจดหมายว่า ซึ่งจดหมายถามท่านนายกเลยนะครับว่าบริษัทของเขาจะขออนุญาตขายผลิตภัณฑ์ในชื่อบิสมาร์คแฮริงได้หรือไม่ไม่นานนักครับบิสมาร์กก็ตอบว่าโอเคนับแต่นั้นมาบิสมาร์คเฮอริงจากเมืองสตราชุนก็กลายเป็นที่โด่งดังจนปรากฏโฉมไปทั่วโลกเลยครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าซูชิต้องทำจากปลาดิบซึ่งมันเกิดจากผู้เชื่อที่สับสนกับสิ่งที่เรียกว่าซาชิมิครับสำหรับซูชิวัตถุดิบมันคือข้าวครับและปลาที่ใช้กันมาแต่เดิมไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปลาดิบแต่มันเป็นปลาหมักครับทุกประเทศที่ติดชายฝั่งทะเลล้วนคิดค้นวิธีของตัวเองในการเก็บรักษาปลาที่จับได้สดๆครับไม่ว่าจะเป็นการหมักเกลือรมควันหรือการดองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองนะครับก็มีการนำปลามาทำความสะอาดฟัก เอาไส้ออกแล้วก็นำเกลือวางสลับกับข้าวจนเกิดการหมักตามธรรมชาติที่ใช้ในการถนอมอาหารญี่ปุ่นเรียกวิธีทำอาหารแบบนี้ว่านาริซูชิครับซึ่งซูชิแปลว่าเปรี้ยวมาจากรสของน้ำส้มสายชูที่ใช้ในการหมักข้าวนั่นเอง หลังจากหมักไว้สองเดือนครับเขาก็เอาข้าวทิ้งปลาที่หมักไว้ก็จะพร้อมกินได้ครับเมื่อถึงศตวรรษที่สิบสี่ครับคนญี่ปุ่นเริ่มกินข้าวพร้อมปลาในอาหารที่เรียกว่าเซนเซซูชิครับซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือกลิ่นเหม็นครับซึ่งบรรยายว่าเหมือนกลิ่นบลูชีสผสมปลาและน้ำส้มสายชูข้าวครับดังนั้นครับจึงมีผู้คิดถนอมวิธีถนอมปลาโดยใช้เวลาสั้นลงโดยดองในน้ำส้มสายชูข้าวเพียงอย่างเดียวครับ และมันก็กลายเป็นอาหารในแบบที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันอย่างนิกิริซูชิครับ อย่าแต่ซึ่งอย่างไรแล้วทั้งหมดก็เป็นผลงานของชายที่ชื่อว่าโยเฮฮานายะครับลูกพ่อค้าขายผักผู้เกิดในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ที่ผ่านชนบทของญี่ปุ่นนะครับเมื่อเขาย้ายเข้าไปโตเกียวในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด งานอย่างเดียวที่เขาได้ก็คือพ่อค้าอาหารจานด่วนครับโยเฮมุ่งมั่นจะประสบความสำเร็จให้ได้ครับเขาดิ้นรนอยู่พักหนึ่งจนคิดสูตรอาหารสมบูรณ์แบบที่ถูกปากและก็ไวต่อรสสัมผัส ครับปรับปรุงจากเซนเซซูชิครับโดยใช้ข้าวสุกคลุกกับน้ำส้มสายชูปรุงรสอัดเป็นก้อนเหนียวๆเล็กๆเท่าขนาดนิ้วมือซึ่งนิกิริมันแปลว่าบีบนะฮะ แล้วก็นำปลาหมักเนี่ยนะฮะไปวางไว้บนข้าวแต่ละก้อนไม่นานครับข่าวลือเรื่องซูชิชนิดใหม่ก็กินได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวในทุกที่ทุกเวลาตามใจปรารถนาก็แพร่สะพัดไปทั่วและโยเฮก็รวยมากๆด้วย ซาซิมิเป็นอาหารที่ญี่ปุ่นทำจากปลาดิบครับในจานจะมีปลาดิบที่สดมาหั่นเป็นชิ้นๆคำนี้มาจากซาชาชิที่แปลว่าเสียบกับมิที่แปลว่าสดครับเชื่อกันว่าอาจจะมาจากวิธีฆ่าปลาด้วยการใช้เหล็กแหลมแทงทะลุสมองเพื่อมาให้มันตายทันทีจากนั้นก็นำปลาไปแช่น้ำแข็งเพื่อให้สดได้นานหลายๆวันครับร้านอาหารบางแห่งในญี่ปุ่นเนี่ยลูกค้าอาจเลือกปลาเป็นๆจากตู้แช่มาเป็นซาชิมิได้เลยนะครับปลาจะถูกเกี่ยวขึ้นมาแล่เป็นชิ้นพอดีคำแล้วเสิร์ฟให้ลูกค้ารับประทานภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นแต่เดิมนะครับถือว่าซาชิมิเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดในมื้ออาหารดังนั้นจึงใช้ปลาคุณภาพดีที่สุดเท่านั้นโดยชนิดของปลาก็ขึ้นกับฤดูกาลครับว่าเป็นฤดูกาลอะไรซาชิมิจึงถูกเสิร์ฟแบบอลังการครับนิยมรองปลาด้วยหัวผักกาดขูดขาวเป็นเส้นเคียงกับวาซาบิและซอสโชยุแต่อาหารจานนี้ก็มีวิธีตกแต่งอื่นๆมากมายอีกหลายรูปแบบเลยครับซึ่งทำให้ซาชิมิกลายเป็นหนึ่งอาหารญี่ปุ่นที่โด่งดัง ระดับโลกนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับอาหารจานปลาตอนนี้เรียกได้ว่ามาเสิร์ฟในหลายๆแบบเลยนะฮะก็ไม่รู้จะถูกปากกันหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะถูกปากถูกอรรถรสเลยกันตำนานอาหารโลกยังไม่จบนะครับตอนนี้เราเรียกว่าเข้าโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วล่ะนะครับตอนต่อไปเราจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าซอสและเครื่องปรุงครับสิ่งนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุดในอาหารแล้วสิ่งนี้ก็มีเรื่องเล่ามีประวัติมีเรื่องราวมากมายซึ่งควรแก่การสนใจทั้งสิ้นซึ่งตอนต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องซอสและเครื่องปรุงซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ